รับทราบ
ที่ได้กรุณาทอดผ้าไตรบังสุกุล
ครับเชิญอ้อมครับ
น้อมอุทิศถวายพระเดชคุณท่านเจ้าคุณพระราชวรคุณ
รับทราบ
ในคราวครั้งนี้ครับ
ฮัลโหล เออเตรียม standby ครับกำลังทอดผ้าเสร็จเนี่ย เดี๋ยวครับเดี๋ยวโทรตามอีกทีครับ standby ครับ standby ตำรวจครับ โอเคครับเดี๋ยวส่งสัญญาณไปครับ
และลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญ
นี่กล้องโทรศัพท์ผมอะไม่ทำอะไรก็ร้อน ถ้าอากาศมันร้อน
เออ ไฟเย็นไหม
อืม โหน้ำแข็งอะ
ขออนุญาตเรียนเชิญด้านทิศตะวันตก ของจิตกาธานครับ
พี่หนุ่มอยู่ตรงไหนล่ะครับ
และอ่านหมายรับสั่งพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ตามลำดับขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ที่สสร ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามกรุงเทพมหานคร ลงวันที่สองเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกเรื่อง ขอประทานพระกรุณาเรียนเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ธรรมยุตอ้างถึงหนึ่ง หนังสือเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ธรรมยุตที่จจจุดสรจุดพิเศษทับสองพันห้าร้อยหก ลงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง หนังสือเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ธรรมยุตที่จจจุดสรจุดพิเศษทับสองพันห้าร้อยหก ลงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิ่งที่ส่งมาด้วย พระสังเวชนียธรรม ตามหนังสือที่อ้างถึง ขอให้นำความกราบทูลเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตาจารย์สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกว่า ขอประทานผ้าไตรห้าไตร และพระสังเวณียธรรมเชิญไปในพิธีพระราชทานเพลิงศพพระราชวรคุณปณติเถระอดีตเจ้าวัดวัดบุรพารามและอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ธรรมยุต วันเสาร์ที่เก้าเดือนธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกความทราบแล้วนั้น ทรงทรงธรรมสังเวชและโปรดประทานตามที่ขอรับพระกรุณาเรียนเพื่อทราบเรียนด้วยความนับถือสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เลขานุการสมเด็จพระสังฆราช หมายรับสั่งที่ หกหนึ่งศูนย์ห้า สำนักพระราชวัง ลงวันที่ ยี่สิบหก เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระราชวรคุณ สมศักดิ์ ปันทิโต อายุ เก้าสิบสอง พรรษา เจ็ดสิบสอง อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ และเจ้าอาวาสวัดบุรพาราม มรณภาพเนื่องจากไตวายเรื้อรัง ณ วัดบุรพาราม อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบห้า เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา วันพุธที่ ยี่สิบหก เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ขอรับพระราชทานน้ำหลวงสงศพ พร้อมด้วยเครื่องเสด็จประกอบศพณ ศาลาการเปรียญอุตรเถระ วัดบุรพาราม อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานหีบทองชุดประกอบศพ หน้าที่กองพระราชพิธีนำหมายเรียนเจ้าภาพพระราชวรคุณ สมศักดิ์ปันทิโตเพื่อทราบ ติดกอขอรับกล่องน้ำหลวงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมปั๊มไปปฏิบัติพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลเลขาธิการพระราชวัง หมายรับสั่งที่ หกหนึ่งศูนย์แปด สำนักพระราชวัง ลงวันที่ ยี่สิบหก เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ไปวางที่หน้าหีบศพพระราชวรคุณ สมศักดิ์ปันทิโต ณ ศาลาการเปลี่ยนอุตรเถระ วัดบุรพาราม อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ วันพุธที่ ยี่สิบหก เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกา การแต่งกายเครื่องแบบปกติขาวไว้ทุกข์ หน้าที่กองพระราชพิธี นำหมายเรียนเจ้าภาพศพพระราชวรคุณ สมศักดิ์ปันทิโตเพื่อทราบ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง หมายรับสั่งที่ หนึ่งสี่สามเก้าห้า สำนักพระราชวัง ลงวันที่ สี่ เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานเพลิงศพพระราชวรคุณสมศักดิ์ปันทิโต อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์และเจ้าอาวาสวัดบุรพารามณเมรุชั่วคราวอุทยานธรรมอตุโลสำราญนิเวศอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ วันพุธที่ หก เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกา เชิญหีบศพขึ้นรถยนต์จากศาลาการเปรียญอุตรเถระวัดบุรพารามอำเภอเมืองสุรินทร์ไปยังเมรุชั่วคราวอุทยานธรรมอตุโลสำราญนิเวศหยุดรถเชิญหีบศพเวียนเมรุแล้วเชิญขึ้นตั้งบนจิตกาธาน วันเสาร์ที่ เก้า เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกา พระราชทานเพลิง หน้าที่กองพระราชพิธีนำหมายเรียนเจ้าภาพศพพระราชวรคุณสมศักดิ์ปันทิโตเพื่อทราบติดต่อรับกล่องพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลเลขาธิการพระราชวัง